ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลู่ลำเพลิน Official ครับ บรรยากาศยามสายๆ ครับพี่น้อง ทีมงานเริ่มลุยเริ่มลงมือแล้วครับ เริ่มลุยต่อลงมือต่อครับ ระดับตู้ตั้งเรียบร้อยครับ ลำโพงสองข้างครับ เดี๋ยวเดินสายกันต่อครับ ว่าทีมงาน ลูกๆ ศิลปินแดนเซอร์ก็นอนอยู่ด้านใต้เวทีนะครับ เริ่มลุยเริ่มลงมือกันต่อครับ ก็น่าจะบ่นานบ่โดนครับ บ่เกินเที่ยง ประมาณเที่ยงประมาณบ่ายครับ ทางด้านเวทีน่าจะเสร็จครับ ทีมไฟน่าจะขึ้นช่วงบ่ายนะครับ บ่แน่ใจนะครับ ลุยกันต่อลงมือกันต่อครับ เดินไปเดินสาย ทั้งบอลกับเรือเดินสายนะครับ สไลด์เส้นพอสมควรครับ นี่ก็สายตู้ สายลำโพง สายเมนไฟ ฮะ
พรชัย หลักคำชน Official
โอ้ อันนะ นะครับ ทีมจอกะเตรียมตัวแล้วครับ กินข้าวกินน้ำแล้วก็ลุยกันต่อครับ ให้ประดับวางได้ วางฟอหน้าแล้ว ทีมจอกะลุยต่อลงมือต่อครับ เดี๋ยวจะเว้น นี่ครับ ทีมครูอาจารย์ ศิลปินแดนเซอร์เฮาออกกำลังกายครับ ยามเช้า เสร็จแล้วก็อาบน้ำอาบท่าพักผ่อนครับ ตู้ฝั่งนี้ระดับจะยกสูงแหน่จักหน่อยครับ เพราะว่าหน้าต่ำ หน้าค่อย มันจะค่อยลง คันพุ้นหน้าค่อยนะครับ คันพุ้นหน้าสูง คันนี้หลังค่อย หลังยกสูง เริ่มลุยเริ่มมือประดับก็จะเข้า ทีมจอ LED ก็กำลังจะเข้าดำเนินงานต่อนะครับ นะครับ ขึ้นชั้นข้างของจอแล้วก็ล็อก ล็อกก็เป็นอันเรียบร้อยครับ ลากสายเมนใหญ่บ่พอคาวครับบ่โดนครับ ประมาณชั่วโมง ลากสายประมาณชั่วโมงก็เสร็จ เมื่อคืนเพิ่นก็มีแข่งขันวอลเลย์บอลนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงที่ทีมงานเราไปเล่นนะครับ มื้อแลงก็จะน่าจะเป็นช่วงชิงชนะชิง ก็น่าจะมี แข่งขันวอลเลย์บอลพร้อมไปพร้อมกันกับ หมอลำเลยล่ะครับ เพราะว่าด้านฝั่งหน้าโรงพักก็จะมีแข่งขัน ฟุตซอลแล้วก็ตะกร้อนะครับ เมื่อคืนได้ไปเบิ่งอยู่ครับ ตั้งเวทีแต่เช้าครับลุยกัน เอาให้แล้วแต่เว็นครับ ด้านหลังก็ ยกของเตรียมความพร้อมทั้งเบิดแล้วนะครับ น่าจะครบแล้วน่าจะแล้วเบิดแล้ว เตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวานเพราะต้องนอนพักผ่อน ในเต็นท์ใต้เวทีครับด้านหอประชุมเพิ่นบ่ให้เฮาไปพักผ่อนนะครับ พากันกางเต็นท์กางหยังนอน อยู่ใต้เวที ตอนนี้ระดับความสูงของนั่งร้านก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะไล่ยึดแล้วครับ ยึดตัวเวทีดึงเสือก เราก็จะไปลากสาย แล้วก็พักผ่อนครับ รอทีมงาน จอประดับทำการแล้วจะขึ้นไปติดไฟ ช่วงน่าจะเป็นช่วงบ่ายครับต้องรอชมว่าจะเป็นช่วงใด เสียงอาจจะค่อยนะครับ เจ็บคอ ระดับตู้บ่ทันได้เบิ่งครับ น่าจะล้ำกันนิดนึง อีหลี คันนั้นล้ำออกมาหน่อยหนึ่ง เบี่ยงออกไปเสาไฟพอดี น่าจะได้ครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ ใกล้พร้อมแล้ว อย่าลืมครับ อย่าลืมเดินทางมาให้กำลังใจทีมงานครับ มื้อนี้อยู่งานงิ้วอำเภอชุมพวงครับ งานงิ้วอำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมาครับ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บอลกะขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง อัปเดตให้ชมเรื่อยๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ